สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเบิกค่าเล่าเรียนนะครับ แล้วก็เอกสารประกอบการขอทุนนะครับ ก็อันแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเบิกค่าเล่าเรียนกันก่อนเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ MyKU นะครับ แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ไปนะครับ หลังจากนั้นก็ล็อกอินนะครับ พอเราล็อกอินนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาดูที่แถบทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็คลิกเลือกเมนูที่ชื่อว่าเลือกรูปแบบแล้วก็การเงินนะครับ เอกสารประกอบการเบิกค่าเล่าเรียนเนี่ยที่เราต้องดาวน์โหลดจากมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม อันนะครับ อันแรกคือใบเสร็จนะครับ อันที่สองจะเป็นเอกสารประกอบการเบิกอีก สอง อันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อันแรกนะครับ อันแรกคือใบเสร็จนะครับ การดาวน์โหลดใบเสร็จเนี่ยให้เรามาคลิกที่คำว่าการเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ให้เราปริ้นใบเสร็จนะครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าสำเนานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เรากดพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ให้เรากดคำว่าพิมพ์ใบเสร็จไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นใบเสร็จฉบับสำเนานะครับ ใบเสร็จฉบับสำเนาเนี่ยให้เราทำการลองปริ้นก่อนนะครับ ว่าเครื่องปริ้นของเราเนี่ยทำงานปกติหรือเปล่า หรือว่าเครื่องปริ้นเรามีปัญหาสีเพี้ยนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าใบเสร็จต้นฉบับเนี่ยเราจะสามารถพิมพ์ได้แค่รอบเดียวนะครับ พอเพื่อนๆมั่นใจแล้วนะครับ ว่าเครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ก็ให้เรามาพิมพ์ใบเสร็จต้นฉบับได้เลยนะครับ โดยการกดคำว่าสำเนาเนี่ยปุ๊บ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าต้นฉบับนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นการพิมพ์ใบเสร็จฉบับต้นฉบับนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ให้เรากดคำว่าพิมพ์ใบเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราเนี่ยระบบก็จะเตือนนะครับว่ายืนยันที่จะพิมพ์ต้นฉบับหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใบเสร็จต้นฉบับเนี่ยสามารถพิมพ์ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ พอเรามั่นใจว่าเครื่องพิมพ์ของเราไม่มีปัญหาแล้วเราก็กดได้เลยนะครับ ว่าพิมพ์ต้นฉบับนะครับ อันนี้ก็คือผมเคยพิมพ์ต้นฉบับไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่สามารถพิมพ์ได้อีกนะครับ ใบเสร็จต้นฉบับเนี่ยตรงหัวกระดาษนะครับ ก็จะเขียนคำว่าต้นฉบับนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเบิกนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับ แล้วเราก็กดวิทยาเขตตรงนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็ระบบจะพามาอีกหน้าเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ให้เรามาดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเบิกชิ้นที่สองนะครับ ก็คือบันทึกข้อความของมหาวิทยาลัยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็พิมพ์เอกสารชุดนี้ด้วยนะครับ เป็นบันทึกข้อความของมหาวิทยาลัยนะครับ หลังจากนั้นพอเราพิมพ์อันที่สองเสร็จปุ๊บ เราก็มาพิมพ์เอกสารอันที่สามนะครับ เอกสารอันที่สามก็คืออัตราค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับ ก็ให้เรามาเลือกนะครับ ว่าเราอยู่ภาคปกติหรือว่าภาคพิเศษนะครับ ของภาคปกติเนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง อันนะครับ ก็คือนิสิตที่เข้าศึกษาก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็นิสิตที่เข้าศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ส่วนของภาคพิเศษนะครับ ก็จะมีให้เลือกคณะนะครับ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างเข้าไปให้ดูนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์เอกสารอันที่สามไปด้วยนะครับ ที่สามคืออัตราค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับ ก็สรุปนะครับ เอกสารที่ต้องดาวน์โหลดหรือพิมพ์ไปเพื่อประกอบการเบิกค่าเล่าเรียนเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสามอันนะครับ อันแรกคือใบเสร็จ เค ยู สอง นะครับ อันที่สองก็คือบันทึกข้อความของมหาวิทยาลัยนะครับ อันที่สามก็คืออัตราค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าใบเสร็จ เค ยู สอง ฉบับต้นฉบับเนี่ยสามารถพิมพ์ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมพิมพ์ใบเสร็จ เค ยู สอง ฉบับสำเนาเพื่อมาลองก่อนนะครับว่าเครื่องปริ้นของเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์ใบเสร็จฉบับต้นฉบับแล้วเรามีปัญหาเนี่ยเราจะไม่สามารถพิมพ์ใหม่ได้นะครับ เราต้องมาติดต่อที่กองบริหารวิชาการนิสิตเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเบิกนะครับ ก็ต่อไปนะครับเป็นวิธีการขอเอกสารประกอบการขอทุนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเอกสารประกอบการขอทุน พวกเกี่ยวกับใบเกรดเฉลี่ย หรือว่าใบที่รับรองการเป็นนักศึกษาเนี่ยเราต้องไปขอที่กองบริหารวิชาการนิสิตนะครับ ที่อยู่ที่สรสามนะครับสำหรับวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์แล้วนะครับ ก็วิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เข้าไปในลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านใต้วิดีโอนะครับ ลิงก์นี้นะครับจะเป็นลิงก์ที่ไว้สำหรับขอเอกสารทางการศึกษานะครับ เราก็มาอ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับ พอเราอ่านรายละเอียดตรงนี้เสร็จอะให้เรามาใส่ข้อมูลต่างๆตรงนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นให้เราใส่อีเมล address นะครับ อีเมลตรงนี้ให้เราใส่ไปนะครับ เพื่อที่จะให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยส่งเอกสารที่เราขอไปมาทางอีเมลนี้นะครับ พอเราใส่อีเมลตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วเราก็อ่านเงื่อนไขตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่ายินยอมนะครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ แล้วเข้ามาอยู่หน้าที่สองนะครับ เราก็กดใส่รหัสนิสิตไปนะ จากนั้นก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ หลังจากนั้นก็มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการเอกสารอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ขอทุนเนี่ยที่ผมใช้ก็จะเป็นเอ่อใบรับรองการเป็นนิสิตนะครับ ตรงนี้ปุ๊บหนึ่งฉบับแล้วก็ติ๊กไป แล้วก็มาติ๊กใบรายงานคะแนน ใบรายงานคะแนนก็คือใบเกรดเฉลี่ยนะครับ แล้วกดติ๊กไปสำหรับใครที่ต้องการเอกสารอื่นเพิ่มเนี่ยเราก็ติ๊กตามหัวข้อที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับว่าใครใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ พอเราเลือกเอกสารที่เราต้องการใช้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่า next ไปนะครับ พอมาหน้าถัดไปเนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นว่าเอกสารที่เราขอไปเนี่ยจะมีราคาฉบับละ ยี่สิบ บาทนะครับ สมมติว่าเราขอไปทั้งหมด สอง เอกสารนะครับ ก็จะเป็นเอกสารละ ยี่สิบ บาทนะครับ สอง เอกสารก็จะเป็นทั้งหมด สี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งเอกสารที่เราขอไปเนี่ยเราสามารถพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เรา เลือกเอกสารที่เราจะใช้ไปทั้งหมด สอง ฉบับใช่ไหมครับ ก็จะเป็นราคาทั้งหมด สี่สิบ บาทใช่ไหมครับ เราก็มาสแกนจ่ายเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างการกรอกข้อมูลการชำระเงินนะครับ ให้เราดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาล่างสุด พอเราจ่ายเงินเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เลื่อนมาตรงล่างสุดนะครับ ตรงนี้จะให้แนบไฟล์การชำระเงินนะครับ พอเราแนบไฟล์ปุ๊บ ให้เรากด next ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการจบวิธีการขอเอกสารทางการศึกษาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอทางมหาวิทยาลัยนะครับ เช็คแบบฟอร์มการขอของเรานะครับ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะส่งเอกสารมาที่อีเมลที่เราได้ใส่ไว้เบื้องต้นนะครับ ทุกๆ เอกสารที่เราขอไปนะครับ ก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ ก็คือเข้าไปในอีเมลนะครับ แล้วก็คลิกที่ลิงก์ที่ทางมหาวิทยาลัยให้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่ทางมหาวิทยาลัยให้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการขอเอกสารประกอบการเบิกค่าเล่าเรียนนะครับ แล้วก็วิธีการขอเอกสารประกอบการขอทุนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงมาถามใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามที่เพจกองบริหารวิชาการนิสิตได้เลยนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ต้องการจะใช้เอกสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอเอกสารไปเพื่อไปขอทุน หรือว่าขอเอกสารเพื่อไปประกอบการเบิกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรต่างๆเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาถามกันได้นะครับ ก็ถ้าไหนรู้เนี่ยก็จะมาตอบให้นะครับขอบคุณครับ